สวัสดีครับผมเป็นคน caster ผมจะแคสเกม Total Tank Simulator อีกเช่นเคยผมครั้งนี้ถึงเวลาแล้วผมนะสำหรับการเล่นโหมดแคมเปญโหมดลุยด่านนั่นเอง มาดูดีกว่าว่ามันจะมันขนาดไหนผมโอเคมา หลังจากที่เราได้รู้ความสามารถของทุกตัวไปแล้ว ตอนนี้ผมสามารถเล่นได้แค่โซเวียตหรือว่าเยอรมันเท่านั้น ยังมีอังกฤษและก็อเมริกาที่กำลังจะมาด้วยนะไอ้ย่าเรามาเล่นภารกิจโซเวียตกันก่อนครับผม และก็จะมีเลเวล5เลเวลมาเริ่มจากทีเลเวลเลยครับผมนะเลเวล1 มารอบแรกตอนนี้เรามีตังค์1,500สามารถเลือกความยากด้วยเหรอ ความยาก hard hard เลย ไม่ต้อง normal นะผมนะ ความยาก hard ไปเลย แล้วก็มีตังค์อยู่1,500จะเลือกเอารถถังอันไหนมาสู้ดี นั้นเน้นความแกร่งไว้ก่อนไหม เอา heavy super heavy ไปก่อนเลย1,100วางไว้ super heavy tank แล้วก็เหลือตังค์อีก500จะเอาอะไรมาเสริมดีอะ anti tank cannon ไหม ผมยังไม่รู้นะว่าการต่อสู้กับรถถังหลาย ๆ อันมันจะเป็นยังไง ตอนนี้มีตังค์เหลือ500ใช่ไหม medium tank 2อันแล้วกัน ประกบข้าง แน่ซูเปอร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็ medium ประกบข้าง แล้วก็ light tank อีก 2 อันนะกองทัพนี่5คัน ฮะ light tank เออ light tank โช โชเหลือ20 บาททำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค แค่นี้พอโอเคมา ผมยังไม่รู้นะว่าต้องเจอตัวอะไรมาดูกันนะผม กองทัพผม โอ้โหนี่มันเยอะอย่างนั้นเนี่ย มีดาวทุกอันเลยอ่ะโหนี่เราเจอกองทัพเยอรมันนะผมนะ แต่ผมเน้น โอ้โห คือเป็นตัว tank เลย super heavy tank ของผมอ่ะ เป็นตัวแทงยืนอยู่ตรงกลางอ่ะคิดดูแล้วกัน โอ้โหโอ้โห แต่ว่าทนได้มากครับผมนะ แล้วตอนนี้นี่รถถังเราก็ค่อยๆเก็บตัวเล็กๆไป มันมีจำนวนเยอะก็จริงแต่ว่าของผมทนมากเห็นไหม super heavy tank tank ยืนแทงเลยอ่ะ ยืนแบบไม่เป็นไรเลยอ่ะ <laughs> โคตรโหดนะผมนะจอนี้ก็เด้งจังเลย ตอนนี้รถถังผมเหลือแค่ 2 อันแล้ว super heavy tank โอ้ super heavy tank ไปแล้ว สู้จำนวนไม่ไหวครับผม ไม่ไหวว่ะครับจำนวนมันมีเยอะเกิน เรียบร้อย แต่ super heavy tank ยืนแทงได้นานดี แต่ว่าจำนวนมันเยอะเกิน รถถังอื่นๆ ทนไม่ไหวเลยอะมาถึงก็แพ้เลยครับผม มันมี light มันมีรถถังเล็กๆเยอะมากอะ <laughs> มันเน้นจำนวนครับผม แล้วตัวแท้งผมมันก็ไม่ค่อย หรือว่าผมจะ ถ้ามันเน้นจำนวนนั้นก็ได้เลยครับผม เอางี้ดีกว่า super heavy tank ยืนแท้งอยู่ตรงกลาง ยืนเป็นตัวแท้งจากนั้นก็ light tank มา ถ้ามันเน้นจำนวนได้ผมใช้ light tank นี่แหละ หลายๆ อัน เน้นจำนวนเหมือนกันโอเค ปรับ มา จำนวนก็น่าจะพอๆกันแล้วแต่ว่า Super Heavy Tank ของผมน่าจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า แต่มันมีดาวขึ้นนะมันไอ้รถเล็กนี่มันเพิ่มดาวใช่ไหมไอ้ดาวขึ้นนี่มันเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีป่ะแล้วกูอะไรวะเนี่ย กลับมาแล้ว โอ้โห เป็นไงบ้างกลับมาโอ้โหยังพอได้อยู่ Super Heavy Tank ยืนแทงอยู่ โอ้ แต่ไอ้โหรอบนี้ Super Heavy Tank ผมไปเร็วมากเลยอ่ะ ผมว่า ไอ้รถเล็กที่มันมาเพิ่มดาวมันต้องเพิ่มความสามารถให้รถถังแน่ๆเลย เพิ่มได้ดีด้วยอ่ะ แบบว่าจนผมไม่สามารถลดเนี่ยมันจำนวนมันเหลือเยอะเกินไปหน่อยอ่ะมันเหลือเยอะเกินไปผมสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ งั้นเอาใหม่เลย Katyusha launcher จัดไป2ทาง Katyusha launcher แล้วก็ จะเน้นจำนวนดีมันเน้นจำนวนมันสู้ไม่ค่อยได้อะเอา medium tank 2อันอยู่ข้างหน้าแล้วกัน จากนั้นก็ หรือว่าจะเอา anti-tank ดี ใช่ไหมอันหน่วยต่อ anti-tank หน่วยต่อต้านรถถังไว้อันหนึ่งโอเคมา ผมเน้น Katyusha เราดูแล้วกัน มายิงรัวๆเอาให้หมด มันจะเข้ามาใกล้ๆน่าจะยิงได้โดนอยู่ยิงดิยิงเลยเร็ว เดี๋ยวมันทำลายฐานก็อดหรอก ยิง โอ้ตูมตูมตูมสาดเข้าไปไม่โดนเลยเว้ยคันยูชาโอ้ยพังแล้ว โอ้โห เรียบเลยอ่ะ เฮ้ยสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วตัวละครมันตัง1,500แน่วะมึงซื้อมาได้เยอะจัง Anti-tank ผมยิงไม่ได้สักอัน เฮ้ย มันสู้ไม่ได้อย่างนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยแล้วจะสู้ยังไงวะเนี่ย รู้เลยไหมผมจะลองเล่นแผนนี้ดูแผนเราไม่บวกให้แม่งเข้ามาแทน กับดักระเบิด Heavy Landmine ตั้งเอาไว้เยอะๆให้มันแผนล่อให้มันมาเหยียบเอง ผมตั้งกับระเบิดไว้เยอะๆ จากนั้นก็ให้ Anti Tank Cannon อยู่หลังสุดนี่เลย คอยยิงจากที่ไกลๆแผนกับระเบิดนะผมนะ เมื่อเราบวกตรงๆไม่ได้ก็ต้องใช้อย่างนี้แหละ หมดเลย Anti Tank Cannon เอากับดักระเบิดเพิ่ม Heavy Artillery ไหมมา วางตรงนี้ โอเคมา แผนให้มันเหยียบกับระเบิดตายไปเองครับผม มามึงมาวางเพียบเพราะเองไม่ต้องเดินเข้าไปรอมันวิ่งมาเอง ยิงเข้าไปเนี่ยเรายิงระยะไกลและรอให้มันโดนไหมน่ะโดนอยู่เรียบร้อยไปหนึ่งตัว มาเหยียบกับระเบิด เหยียบแม่งมันซิกแซกหลบเฉยเลยนาโดนแล้วโอ้โหตูมโอ้โหตายมึง ไม่โดนตัวหนึ่งมันผ่านเข้ามาได้แล้ว เลยโอ้โหกับระเบิดก็ใช้ผมก็ไปมากับระเบิดที่ใช้ดีผมนะลดจำนวนเหลือเยอะเลยอะ แต่ว่าแม่งเข้ามาใกล้แล้ววะ พอกูหมดกับระเบิดแล้วกูก็ไม่มีอะไรแล้วอะ ชิบหาย ตายห่า ไอ Heavy Artillery เนี่ยยิงได้ดีแต่ว่าไออันเล็กๆนี่ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ยิงไม่ค่อยตายเลย แต่แผนกับระเบิดใช้ได้ดีครับผมนะลดจำนวนมันไปได้เยอะอยู่ เหลือ3ตัว ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เพราะว่ามันจะเข้ามาถึงตัวละครที่มีอยู่ใช่ไหมล่ะดังนั้น Heavy Artillery ตรงนี้ จากนั้นก็วางระเบิดไว้รอบๆ Heavy เดี๋ยวไม่ใช่ Heavy Artillery ไว้ตรงนี้ จากนั้นก็วางกับระเบิดไว้รอบๆ Heavy Artillery เพราะว่ามันจะเข้ามาหา Heavy Artillery ดังนั้นถ้าเราวางกับระเบิดไว้ทั่วๆ Heavy Artillery Heavy Landmine เท่านี้ เป็นไงแผนการกับดักทำงาน มึงเข้ามามึงตูม ลองดูครับผม ผมว่า work ผมว่า work มึงมา <laughs> มีตัวเดียวผมนะ แผนให้มันเหยียบกับระเบิดตายให้หมด เพราะว่ามันจะต้องวิ่งเข้ามา พวกรถถังมันยิงไม่ได้ไกลขนาดนั้น มันจะต้องวิ่งเข้ามา สู่ตัวเดียวของเรา และตัวเราไม่ขยับ พวกเครื่องยิงมันจะไม่ขยับ ลอยมันมาผมนะ กว่ามันจะฝ่ามาได้เนี่ย มันต้องระเบิดตุ้ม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 แน่นอน และเครื่องยิงผมก็ยิงไปได้แล้ว2คันป่ะพอยิงตายไปตัวหนึ่งเรียบร้อยตุ้มหนึ่งตายเลยไหมตายเลยผมนะ โดนทีเดียวตาย โดนทีเดียวตาย โดนอีก เฮ้ยมันหลุดมาได้ มันหลุดมาได้อยู่มึงยิงหน่อยดิโอ้โหระเบิดตายตั้งหลายตัวเลยโอ้โห ระเบิดไปได้ตั้งหลายตัวแล้วอ่ะเวยเอ้ย กับระเบิดใหญ่ ไว้ รอบๆแม่งเอ้ยแม่งมาตรงกลาง เฮ้ยตรงกลางหมด ดูดิมันจะฝ่ามาได้ไหม ดูดิมันจะฝ่ามาได้ไหม ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จะทำยังไงแม่งเอ้ยกองทัพมีเดียมแทง มา ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วแม่งเอ้ยกองทัพรถถังขนาดกลาง มันน่าจะพอสู้ได้อยู่ไหม เพราะมันน่าจะมีเน้นแค่รถถังขนาดเล็กนะ อย่าบอกนะจำนวนเยอะๆนั่นคือรถถังขนาดกลางทั้งหมดนี่กูร้องไห้เลยนะ มึงโกงตังค์แล้วถ้าอย่างนั้นนะ กองทัพขนาดกลางโจมตี ยิงให้มันโดนหน่อย ระเบิดไปแล้วเวได้ ได้แล้วหนึ่งคัน เอายิงเน้นยิงเข้าไป มึงจ่ออย่างงี้มึงยังฆ่าไม่ได้อีกเนี่ยมึงคิดดูแล้วกัน กว่าจะฆ่าได้ แม่ง ตายฮะ ฆ่ารถถังใหญ่ๆได้แล้วเหลือแต่คันเล็กๆแล้วแต่กูก็จะตายหมดแล้ว เวรเฮ้ย เหลือแต่คันเล็กๆจริงๆเนี่ยได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม ไอ เฮ้ย3-2เหลือมันเหลือแต่คันเล็กๆเหลือแต่คันเล็กๆเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย <laughs> ได้เฉย โอ้ สักที แม่งเอ้ยกองทัพรถถังขนาดกลางทำสำเร็จได้ผมนะ โอ้โคตรยากเลย